อันนานหวัดดีครับผมวันนี้วันนี้ว่าเรา ว่างงานนะครับนะไอ้ยากับบรรยากาศต่างลมต่างฝนเลยครับผมแกงตามกลางป่าอยู่เลยนี่เรามาอบอุ่นร่างกายด้วยเมนูเผ็ดร้อนครับนี่ เนื้อย่อยครับติดมันมั่งติดเนื้อมั่งครับวันนี้เรามาผัดเผ็ด อ่าผัดเผ็ดนะครับผัดเผ็ดสูตรลาดหัวตีเหมือนเดิมครับผมนี่เครื่องเราทิ้งมาเรียบร้อยไหมเนี่ย นี่เราได้เคยได้แล้วเรียบร้อยไหมเนี่ยกันนักพริกไทยกับแน่นเผ็ดร้อนครับนี่ กินกับปักนอปักอะไรเรียบร้อยไหมอ่ะไปกันร้อนเลยมา อ่า ตั้งตั้งจานเสร็จนะใส่เนื้อไปก่อนเลยครับนี่เนื้อเราล้างทำความสะอาดเราเรียบร้อยหมดเลยครับใส่วางลงไปเลย อ่า เราไม่ใส่น้ำมันเราไม่ใส่น้ำไม่ใส่ได้เลยครับผมเพราะว่า เนื้อเนี่ยมันจะมีมันอยู่เลยนะครับนะอ่าซึ่งเราล้วนก่อนเลยครับ เนี่ยล้วนมาเนี่ยน้ำไม่ใส่ไม่ปรุงรสไม่ได้เลยครับ เราล้วนเนื้อจนตาวาน้ำมันเนื้อมันแตกออกมานะน้ำมันเนื้อแตกออกมาถึงกา เราเอาเครื่องลงไปพัดกับเดี๋ยวอืม อ่านี่ครับ ไม่ได้น้ำไม่ได้เลยครับ อ่าเนื้อล้วนๆเลยครับนี่เราล้วนก่อนนะ ล้วนจนตาวาเนื้อในน้ำเฮ้ยน้ำในเนื้อ ออกมาหมดนะครับนะ ออกมาหมด เพราะว่าน้ำมันเลยหมดกันนี่มันจะเหลือแต่น้ำมันนะครับนะพอเหลือน้ำมันนะนี่มันจะได้ยินเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราเอาเครื่องเนี่ยครับลงไปพัดน้ำมันเนื้อครับอ่าลงพัดน้ำมันเนื้อโอ้มากๆเลยซึ่งเราตุน ตุนน้ำเปล่าตุนไฟอ่อนเบื่อไอ้หนุ่มซ่องน้ำซ้ำน้ำพอได้ความนุ่มดีมอต้มน้ำแห้งเนี่ยเราลาดหัวเตกันนี่ครับอ่านี่มันเป็นสูตรของที่ว่าเราทำกินกันอยู่ประจำนะเด็ดอย่างแรงครับผม อ่านี่เลยครับ อ่าตั้งทิ้งไว้เป็นนี้เลยจนตาวาตัวเดียวน้ำมันมันแตกออกมาถึงเราก่อนมาได้เครื่องครับผม อันนานเลยบนบรรยากาศบนตกเลยครับนะอ่าไอ้ละมานี่ครับพอเราเรียกว่าเนื้อทุกมันเร็วนะน้ำไหลเองมันเร็วครับอ่าใส่เครื่องเลย อืม แกงกันตามใช่คนเลยนี่เครื่องนี่เราทิ้งมาได้เรียบร้อยมาเลยครับอ่าได้เคยได้เร็วเร็วนะ อ่าเอาเคยเอาเครื่องเนี่ยครับ เอาเครื่องลงไปพัดกับน้ำมันเนื้อเลยครับ อืม เอาเครื่องเนี่ยครับ พัดกับน้ำมันเนื้อเลยครับอ่าเราพัดเราพัดแค่ให้มันเกิดความหอมโบ้นะครับนะเราไม่ต้องพัดให้นานเกินนะถ้าพัดให้นานเกินคือเครื่องมันจะดำครับอ่าน้ำแกงมันจะพี่ไม่ด้วยครับมันจะอยู่ไม่น่ากินครับ อ่านี่เราพัดขึ้นมาครับน้ำไม่ได้ มันไม่ได้ เราไม่ได้อะไรเลยนะครับน้ำน้ำมันได้คือว่าเราดงเนื้อให้จนตาว่าทุกแต่น้ำมันมันแตกออกมาแล้วก็เราเอาเครื่องลงไปพัดเลยครับ ไอ้ยาไม่ต้องแรงดึงครับ บรรยากาศฝนตกแบบนี้ครับอบอุ่นร่างกายด้วยเมนูเผ็ดร้อนครับผม ตายดึงก้องดึงเครื่องอย่างแรงเลย อ่านี่ครับ เพราะว่านี่เราพัดไปแบบนี้เลยครับ เราเอาเครื่องนี้ครับพัดกับน้ำมันเนื้อครับมันจะทำให้เกิดความหอม มันเนื้อมันมันอ่าเนื้อมันมีความมันอยู่ในนี้อยู่เลยนะครับนะ อ่าซึ่งเราได้เครื่องไปอืม อ่า เราพัดให้แกบ่มีความหอมบ่นะครับนะ มีความหอมบ่ครับไม่ต้องให้มันดำครับนะ
แต่นี่กูมันนี่
อ่าถึงมาเหมือนเดิมครับเดี๋ยวตุ้มน้ำ
ไอ้ยา
เฮ้ยมันทำหนังอะแล้วมันดิ
กูยิงเอง
อ่าพอเราเรียกว่าเครื่องมันมีความหอมแล้วนะ
เนี่ย
เครื่องมีความหอมพัดกับน้ำมันเนื้อมีความหอมแล้ว ประมาณนี้บ่ครับไม่ต้องให้มันดำนะครับแต่ดำถึงเดี๋ยวที่น้ำแกงมันจะอยู่ไม่น่ากินครับ ใส่น้ำเลยครับ
คุณบิ๊กเลยนะ
อืม เหมือนเดิมครับสูตรเดิมสูตรใจบงการฟาร์ม อ่าเราได้น้ำพอประมาณนี้ก่อนครับ อ่า
ฉันอะไรแบบนี้
เราตุ้นน้ำนะครับนะตุ้นน้ำเพื่อให้เนื้อมันมีความนุ่มนะครับนะเราจะไม่ใช้วิธีการเอาเนื้อไปต้มจนเปื่อยก่อนนะครับนะ เราจะใช้วิธีการเอาเนื้อเนี่ยครับ พัดตุ้นกับเครื่องแกงเลยครับมันจะได้ข้าวเนื้อข้าวเครื่องครับอ่าตรงนี้เรามาปรุงรสกันพอประมาณนึงก่อน
คนเก่ามัน
ปรุงอีกทีความลงไป เกลือ อ่าประมาณนี้พอครับ
อย่างนั้นมาลังเล
ซึ่ง ตุ้นไว้เลยครับซ่องน้ำซ้ำน้ำก็แล้วแต่ครับจนได้ความนุ่มที่ว่าเหมาะสมตามที่เราต้องการครับอ่าถึงก่อนเดียวเรามาชิมรสกันอีกที่แล้วก็เราลาดหัวเทเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเราก่อนมาทำการชิมนี่ดงไว้แบบนี้เลยครับ ดงตั้งไว้แบบนี้เลยครับ นานกล้องร้อยมันก่อยนานครับผมน้ำปลาหนึ่งรอบอืมถึงกับชีก แบกลูกไตรลงไปครับอ่าเราชีกนะครับเราไม่เราเราจะไม่คว้านครับ ถึงนี่เอาน้ำ คลุกคลิกคลุกคลิกบนนี้พอครับอ่า อ่าเอาต่อเดี๋ยวเรามาทำการจิ้มครับผม นานปัดเป็ดเนื้อย่อยปลอมจิ้มเลยครับนี่เอาน้ำบอกคลุกคลิกคลิกมานี่พ่อครับ
โอ้นี่มันเป็นยังอยู่
ไอ้
เออ
มาทำการจิ้มมันเลยวะครับนี่เลย
ดาวลาวันอยู่แล้ววัน
ไอ้ยามันไล่ texture นี่ครับ
วัน
ตั้งเอ็นตั้งเนื้อตั้งไร
ที่ที่ทำหลังบ้านนั้น
ปัดเป็ดเนื้อย่อยทำการจิ้มครับผม
ที่หลังเต้นเลยนะ
เออได้จังอยู่นี่เลยแต่ว่าจังในลาว
อันจริงโต้ไปดูดี
อื
เออทำไมทิ้งปนี้กันเลยนี่
ม นุ่มละมุนเลยครับอืม
เออนั่นแหละทำนั้นเข้ามานั้น
อืม
ไล่บาทมาที่หนึ่ง
อืม เออ
การนั้นเองเลยเหรอผมไม่ต้องหยกการนั้นขึ้น
อืม
ไม่กี่บาทนะ
ไอ้กี่บ้าน
ไม่กี่บาทจริง
อื
โอ้อยากกันจริง
มงาวะ